ยอดเขียงใหญ่ตัวนี้เห็นบ่ โบ้ ใบบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ มันมีหนามพี่น้องหนาม หนามหนามหนามสิมาตัดอันพรมนี่ออก เบิ่งต้นไม้ใหญ่ที่ละพี่น้อง ต้นโอกไหม พุ่นน่ะโบ้ พุ่นน่ะ ต้นไม้ขยะขนาดใหญ่ ตาย ยืนต้นตาย ต้นนี้ก็ต้นนี้ก็ตายพี่น้องอันตรายเนี่ยนี่ใกล้เฮี้ยนน้ำ เบิ่งตู้ตุ่มโอ้ อันตรายนี่เห็นบอกเขาอ่อนอีหยังมายังไว้แล้วเนี่ย จ้างคนมาเอาลง จ้าช นั่นหยัง ต้องเอิญมันนะดูบอกอันนั้นนะ เฮ็ดเป็นดอกอัน เฮ็ดจนว่าอันนี้ข่อยบ่เห็นมันเนาะ เฮ็ดมันเป็นอันนี้เบิดเลยพี่น้องละ โอ้ย เฮ็ดอีหยังนะมันเป็นง่างไงครับแต่ละพุ่นนะ โอ้ก็จังเฮ็ดอันนั้นน่ะเฮ็ดอันนางล่มอีหยังน่ะนะพี่น้องพุ่นนะ เห็นบ่ จนแห้งเบิดละ งาไม้ ทุนากาบไม้โอ้ยไปตะเผาดีแต่พี่น้อง นี่อันนี้ด้านหน้าแล้วเนี่ย แปลงแรกยังบ่สุดอยู่พี่น้อง อืม จะเฮ็ดไหวเลยพี่น้องเอ้ยเบิดปีเบิดชาติ แต่ว่าจักสวนผักจักสิเอาไว้ใส่หม่องนี้ก็ว่าสิเอาไว้เฮ็ดเป็นหม่องเก็บเห็ด เพราะมันมีตะไคร้อิหยังเขาเอิ้นมันต้นฟืนต้นฟ้อนอิหยังน่ะนะ แต่ว่าหม่องอื่นมันบ่มีแดดละเด้พี่น้อง แต่หม่องหันก็เฮ็ดสวนหย่อมเนาะนั่น สวนหย่อมด้านหน้าน่ะเนาะ บัดนี้อีก อีกสองไร่ข้างหน้าพูน เงือดหลาย ด้านหน้าติดถนนของข่อยอันอันสองไร่พุ่นพี่น้อง เปียงหนึ่งน่ะโอ้ยโอ้ยก็ลอกก็ลอก อืม โอ้ข่อยขนลุกยังบ่เศร้าอยู่พี่น้อง นี่บักสูงขนาดนึงเนี่ยแต่ว่าเขาว่าในกลางปีงสงสัยตรงตัวนี้เนี่ยเมื่อคืนที่มันบินภาพมา มันจะมีอุ้ยขนลุกยังไม่หายเลย ปกติมันจะเป็นแมลงแมลงมันจะร้องเนาะกลางคืนและทีนี้ ไอไอตัวตัวตัวนี้น่าน่าจะคาดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะเมื่อคืน กล้องกล้องวิดีโอทั้งหมดเงียบสนิทแมลงเงียบสนิทเพราะว่ามันจะมีสัตว์ขนาดใหญ่ ผ่านผ่านเซ็นเซอร์ผ่านกล้องไปไงมันจะ ปกติถ้าใครผ่านถนนนี่นะมันจะเป็นเสียงเตือนว่ามีอู้ดดดดกลางปีกก็พี่น้องโอ้